วันนี้นะคะเราสองคนก็จะไปเที่ยวมัลดีฟเกาะสวาทหาดสวรรค์นะคะ
Yay!
เป็นทริปแรกของเราสองคนหลังจากงานแต่งเนาะก็ไม่ได้เที่ยวกันเลยหลังจากโควิด เราสองคนนะคะ ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็เลยกลับไปโรงแรมที่เดิมนะคะ
I have no idea what you said, but <laughs> something about the trip to Maldives.
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าทริปนี้จะสนุกแค่ไหน เราสองคนนะคะก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเลยเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยแหละประมาณปีกว่าๆได้แล้ว We married in Krabi last year and we didn't travel at all because of COVID-19.
Yes. Yes, so it's been over 1 year since you've last traveled.
ใช่ So finally we had vaccine.
Yes.
<laughs> We so lucky.
And it's nice and close, and it was relatively easy, and there was plenty of flights, so we decided to go to the Maldives. And of the hundreds of thousands of millions resorts, we picked which one?
Yes. The same hotel ก็คือเราอะเคยไปที่โรงแรมนี้กันมาแล้วนะคะ ที่ฮูราวาฮีรีสอร์ทนะ ก็เป็นโรงแรมที่แยมกับพี่วิลลี่เคยไปเดทด้วยกันตอนเป็นแฟนนั่นเอง ซึ่งเราก็ยังประทับใจอยู่ เพื่อนๆ คะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงแรมฮูราวาฮีรีสอร์ทมัลดีฟนะคะ ทั้งหมดประมาณ 4 วัน 3 คืนนะคะ สวยมากกลับมาอีกรอบก็ยังไม่เบื่อเลยคือแบบมันสวยมากอะ
สวยมาก
เออ ก็จริงๆตั้งแต่แต่งงานกันยังไม่ได้แบบไปฮันนีมูนที่ไหนเลย ก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นการมาฮันนีมูน <laughs> หลังจากที่แบบมีโควิดมาเต็มๆเลย เราก็ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วเนาะไว้เดี๋ยวมาเล่าวิธีการว่าแบบเราออกเดินทางกันได้ยังไงเนาะทั้งๆที่เป็นช่วงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารที่นี่นะคะน่าทานแค่ไหนนะคะ Lion King. <laughs> The highlight here maybe underwater restaurant again.
Definitely, it is the undersea restaurant.
ใช่ ก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะมีร้านอาหารใต้น้ำนะคะ ซึ่งโหยดีมากบรรยากาศดีสุดๆ แยมเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปทานอาหารที่นี่เป็นครั้งที่สอง ราคาแพง very expensive
แพงมาก
ใช่
อร่อยมาก
<laughs> Thank you for the trip.
A special honeymoon, so it's okay to be แพง
<laughs> ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่ที่ Underwater Restaurant แล้วนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะคะ ก็เขาจะมีแค่ไม่กี่โต๊ะเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะ สวยงามมาก
Love this place. Second time here.
ใช่
Last time was 3 years ago.
ตอนนั้นมาเดทกันแล้วก็มาที่ร้านนี้
It's good to be back.
นะสวยมากสวยมาก จริง
Very nice.
แสงดีมาก ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เมนูอาหารที่นี่ก็วันนี้อาหารดีมากๆ เมนูไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะ เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะไม่แบบไม่เมา เพราะครั้งที่แล้วแบบดื่มดื่มไม่เก่งนะคะ ก็แอบเมาเล็กน้อยนะ ก็โต๊ะที่นี้นะคะเขาก็ให้เราเลือกได้เลยว่าเราชอบโต๊ะไหนก็นั่งได้เลย ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเนาะว่าจะดีแค่ไหน Are you excited for the food?
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น ทำไมตื่นเต้น
ตื่นเต้น excited
ทำไมอ่ะ
Because this menu has all the stuff which I love: tuna tate, scallop and salmon, lobster and hoi, fish, more lobster,
เยอะมากน่ากินทั้งนั้นเลย
wagyu, mango cheesecake,
They changed menu from last time.
and with matching wine. I can't remember. I think it was similar, right? The last time we came here is
I don't remember. Maybe the same.
maybe it'll be in my, you know where it'll be? It'll be in my Insta story.
Oh my god ทุกคน เห็นหน้าตาสวยๆแบบนี้นะ เฮ้ย อร่อยมาก บอกไม่ถูกอ่ะ มันมีความเป็น fish มากๆ แล้วก็รสชาติคือแบบเข้มข้นมากๆ หอม อร่อยอ่ะ อธิบายรสชาติไม่ออกจริงๆ อร่อยมาก ร้านอาหารที่นี่คุ้มค่ามาก ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่มัลดีฟนะคะ แนะนำโรงแรมนี้จริงๆ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยที่ได้มาที่นี่นะคะ Oh my god วันนี้เสียไป 8 3 24 24 ประมาณ 26,000 บาท ก็คือหลายคนจะถามว่าไปเที่ยวมัลดีฟกันยังไงในช่วงโควิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่ดูไบอ่ะจริงๆเขาเปิดให้เราเดินทางไปตั้งนานแล้ว จนตอนนี้ก็คือมัลดีฟมีเปิดให้เราไปเที่ยวนะคะ เราก็เลยเดินทางกันไปแต่ว่าก่อนออกมามัลดีฟเราก็ต้องตรวจ PCR test ด้วย แล้วก็พอไปถึงที่นู่นอ่ะ ก่อนกลับ <laughs> เราก็ต้องตรวจ PCR test, right?
Yes, PCR test, yes.
เราก็ต้องตรวจ PCR test อีกครั้งนะคะ Oh my god, how was it?
It was annoying because it was the left nostril, the right nostril, and the throat. It was the Maldivian government regulation.
อ๋อ คือที่มัลดีฟอะเขาก็จะมีตรวจถึงที่โรงแรมเลย เราไม่ต้องออกไปที่โรงพยาบาลหรืออะไรเลยนะคะ ก็มีตรวจครบที่รีสอร์ทเจ็บมากเพื่อนๆเขาแบบทิ่มลึกมาก แล้วก็คอด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้ไปเล่นน้ำนะคะ ใส่ชุดบิกินี่นะคะของ YAMI FITT นั่นเองนะ ก็เป็นการถ่ายทำนะคะ ถ่ายรูปที่มัลดีฟทั้งหมดเลยเนาะ ตอนนี้นะคะแยมก็กำลังเตรียมตัวนะคะ ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนะคะคอลเลกชันแรกจาก YAMI FITT เนาะอันนี้ก็เป็นชุดที่เรานะคะดีไซน์ขึ้นมาเองนะแยมออกแบบเองทุกจุดเลยเลือกผ้าเองทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าใส่ใจทุกจุดเลยพวกโลโก้อะไรแบบโหสวยงามมากหรูหรามาก ซึ่งผ้าแบบนี้ดีไซน์แล้วก็การตัดเย็บที่แบบดีขนาดนี้ปกติแบรนด์ไทยจะแบบขาย 2,000 up ถึง 3,000 เนาะแยมขายตัวเนี้ยแค่ 1,490 บาทนะ สวยมากแล้วก็ two piece นะคะ ขายแค่ 1,290 บาทนะคะเพื่อนๆก็อยากให้มาลองใส่กันเยอะๆ เพราะว่าใส่แล้วสวยเซ็กซี่แบบนี้เลยจ้า ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวแยมนะคะกำลังจะไปถ่ายรูปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนเป็นปลายๆเนี่ยแสงเขาจะหมดนะคะ ก็ใครนะคะที่อยากสั่งซื้อนะคะก็มาซื้อได้นะคะที่ Shopee @yamifit นะคะ หรือ Line นะคะ @yamifit เนาะตอนนี้เนี่ยก็กำลังทำเว็บไซต์กันอยู่นะคะ พอดีแบรนด์เราเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ไทยนะคะ คือจะเป็นแบรนด์ international นะคะ ที่ขายทั่วโลกเลยนะคะโอเคฝากด้วยค่ะ เพื่อนๆคะเมื่อกี้นะคะ ปลาใหญ่นะคะ เขาจะมากินปลาเล็ก เพื่อนๆเห็นปลา footage เมื่อกี้คือแบบว่าปลาเล็กกระโดดขึ้นมาแบบตอนเย็นกำลังนั่งอยู่ในสระไอ้นั่งอยู่ในทะเลอะค่ะ คือปลากระโดดขึ้นมาแบบเต็มตกใจมากเมื่อกี้ เออนึกว่าแบบแอบคิดไปว่าแบบกำลังจะมีสึนามิหรือเปล่านะ เห็นปลาแบบ ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย และในครั้งนี้นะคะคือ special มาก ๆ โรงแรมเนี่ยเขาก็ได้จัดกิจกรรมนะคะ ตามล่าหาไข่ในวันอีสเตอร์นะคะ แต่ว่าเราสองคนนะไม่ขอร่วมจอยนะคะ เพราะว่ายน้ำไม่เก่งแล้วก็กลัวโควิดด้วย เขาลงไปเล่นเกมกันเยอะมาก ๆ เลยเนาะใครชนะเนี่ยก็ได้รางวัลไปก็คือ พักที่ฮุราวาฮีรีสอร์ทฟรีนั่นเอง แต่ว่าเราขอบายนะคะอันนี้ Another highlight is the sunset bar.
Yes, the champagne bar was really, really nice.
<laughs>
It was right at the end of all the villas, and it was just facing the sunset, and we just had champagne, couple of canapes, just watched the sunset.
ใช่
That was really, really spectacular.
Nice มาก
Very, very nice.
ตอนนี้เราสองคนนะคะกำลังไปที่ Sunset Bar.
Hi, champagne sunset pavilion.
What is Sunset Bar?
Oh, look at this.
นี่นะคะก็จะเป็นแชมเปญบาร์นะคะที่ดูพระอาทิตย์ตกเนาะอันนี้ต้องจองก่อนนะคะ สวยงามมาก ๆ เลย ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มีนี่เลยอาหารมาตกแต่งสวยงามมาก What is this?
Oh, that looks cool. Canapes.
Canapé.
Oh, very nice.
Very nice.
Oh, cheers, baby.
Cheers again.
Cheers.
Cheers.
Cheers, baby.
I love you.
<laughs>
Delicious.
Delicious.
You happy with this trip?
Here comes something.
Our first honeymoon since married.
Yeah.
It's very long.
And Yami's favorite part was doing the PCR test.
No, I hate that.
<laughs>
ทริปนี้ประทับใจมาก ๆ แต่สิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือการตรวจโควิดนะคะ ซึ่งเราตรวจไปทั้งหมดขามาแล้วก็ขากลับสองครั้ง เจ็บจมูกมากบอกเลย And today is our last day.
It is our last day, unfortunately.
อ๋อหมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
And next time where are you taking me to?
ซับซ้อน
สับส
ซับซ้อน
น ก็เดี๋ยวทริปต่อไปนะคะ เราจะเริ่มออกเดินทางตอนพฤษภาคมเนาะเพราะพี่วิลลี่มีวันหยุดทั้งหมด 2 อาทิตย์ด้วยกันนะคะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปของเราทั้งสองคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะ happy มีความสุขไปพร้อมๆกับเราทั้งสองคนนะคะ กับทริปมัลดีฟในครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe
subscribe ให้ช่อง YAMUYAMI ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุก week เลยนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย
I knew that. I was going to say that. Bye.
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems.